มักญาติหมู่
สบายดีท่านผู้ชม
เอาก็ยังว่ามื้อเช้าเนี่ยน้องน่ะสิแล่นมาชวนไปเล่นอยู่อันเที่ยง
กำลังเตรียมตัวสิไปหลอกกันพี่น้อง
อันอยู่รถเข็นอันหุ่นน้ำพอนะ น้องฮอดแล้วก็ยืนจึกซี่หนาไว้ปับลง
ครั้งที่สอง สิไปกับเจดำ
อ้างที่
สบายดีพี่น้อง
สิไปหลอกกับเจดำพี่น้อง
บ่ย่านน้องแล่นไปฉุกรถเข็นน้ำ น้องน่ะชวนไปชวนมาเล่น
เฮ้ยทงมึงบ่อัน
ทุ่งบักบอย
โอ้ยโอ้คือแหละเลย
อยู่แต่สวนแล้วตัว
อีหน่ามึง
ทงอยู่แต่สวน
พี่น้องพี่น้องมึงไง
บ่ชายมัน
เลย
เขียว
เฮ้ย
หั่นนะเฮ้ย
เขียว
เกี่ยวกระยามันได้ทางในกูว่าตึงถึงแล้วนี่เบิ้ง
โหทางในคูณข้ามนะฮัน
เบิ้งกูคุยโยป้านัก
อ่ะ
มานั่งมานั่งซ้ายง่วงหมู่บ้านสองโต
<laughs>
ให้เขาบอกมาว่าตอนไหนงัวสองตัว
พี่น้องเอาไปเก็บเลย
จะพ่อจะว่านักเคย
เอาไปเก็บละขายมาสองตัว โอ้ย
เออ
ตายหนาวมึงเลย
งัวข้างงัวคูนซ้ำ
เฮ้ยหมู่มันบ่ได้ไปเด้อเฮ้ยมื้อนี้นะ
เพื่อมึงสิขายได้เนอะเฮ้ยโมเมนต์ของง่ายๆได้เนี่ย
เฮ้ยมันก็เลาะอยู่นะเฮ้ยหมู่มันน่ะ
มึงคิดอยู่3 ปีมึงเนาะมึงคิดอยู่3 ปีมึงยังได้ขาย
เฮ้ยเขาเห็นอย่างในเฮือนหน่อยตัวน่ะ เมื่อคืนน่ะ
เขาเบิ่งแซงกระสือกันยังวะ
เฮือนหน่อยในน่ะมาได้
สุข่อยแล้วนั่ง
เออ
ถ้าก็ไปเบิ่งแซงมันก็นั่งไว้
แต่งเขาไปเบิ่งหากันห้องแนมบ่มีผู้ใดซูม
ว่าของอีวันนั้นมันห้องถ่ายมันอยู่เถียงฝั่งเทิงเนาะมันก็เห็นแต่
มันก็อยู่ใกล้ๆหนึ่งเนาะ
มันไก่โพดอยู่ชุดแกงตา
เห็นแต่แสงน้อยๆแม่มันบ่นะครับ
เออ
เพราะมันบ่ใกล้ๆหนึ่งเลยเนาะค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันก็สิสัมโปรตีนบ่เฮ้ยสักคน
เฮ้ย วันซินมันแห่งมาออก เนี่ยมันยัง
เอ อ
เดี๋ยวมาแรงว่าสิไปเบิ่ง
แสงออกอาละวาดทางบ้านบ่าวมีพี่น้องออกทุกคืนว่าซั่น
แต่บ่ได้ไปเบิ่งใกล้ดอกแต่สิไปเบิ่งไกลเทิง
เฮ้ย
ยังกังเว้นนะนี่คือพอพักกันไปเบิ่งเนี่ยเขาอาละวาดนะยังไปถิ่มไว้นะ
บ่ตวนมึงคือบ่ลงมาหาเฮือนบ่าวมีใครอยากเห็น มึงก็ลงมาส่วนเขาก็ใครอยากเห็น
เฮ้ย คันบ่อยากให้มันถือ
บ่เห็นดอกคันบ่แม่น
ตามบักอุ่นนั่นมันก็มาสู่ไป
พัง
มันจนเมื่อบ่ได้เมื่อคืนก่อนนะ
เขาว่า คันบ่อยากให้มันถือกินนะให้พากันถือหวาน
ว่าอันหยัง
หวานนั้นกันมันแล้วมันหาเอาหวานนี้ใส่ถุงแล้วมันบ่ถือกินคน คันมันก็ยังบ่ดับแสงเขาอ่ะ
อืม
คันเอาไปแต่โตเฮานี่มันดับได้ มันถือกินคน
อืม
เพราะว่ามันสีดับมันเก็บแห้งเดี๋ยวน้ำอ้ายไปได้อลูกจะนอน
มันแก่
คันบ่
เออ
ไปบ้านวิ่งได้นี่
เข้าใกล้อีหลีมันก็บ่ดับ
เออ
หามหามมา
เฮ้ยจอบไปกับสิดับบ่มันเห็นบ่
ไกอย่านำอ้ายไป
ไปได้สู มันสิพังบ่ ถ้าบ่มีนะเห็นทุกคืนว่าซั่นไปตาอยากเห็นนะเฮ้ยไปตาอยากไปเบิ่งเนาะ
โอ้ยบ้า
อีหน่ามึง <laughs> อ่ะกูบ่เห็นแต่เฮิงแหละตะกี้น่ะเห็นเลยๆนะแต่กี้แต่เป็นสาวน่ะ
เห็นเหรอเห็นเลยไข่เตะไข่เต้น
ฮู้กูเห็นจุดสิ้น แสงน่ะแห่งดีแห่งดีเห็นกับพ่อบักแทกตั้งแต่บ่ทันได้บักแทกอีทิน
มื้อแรงแล้วก็
แต่เอากันใหม่ๆอยู่ในวัดบานโมงนะ
โหดหวังงูน้อยเลย
มึงเห็นแสงพวกมาม่าบ่หรือเนี่ย่
บ แสงอีหลีนี่
มึงโหดชวนอยู่
อย่าพอลายมันอยู่ในวัดบ้านเฮาเด้ปีนั้นน่ะ
บ่ชูโหดชวนอยู่ มักถั่วก็มันกันนะ
ฮดแต่พัก
มักถั่วนี่ค่ะ
บ่ได้ฮด
บู๊เคยกูบูดเลยกันเละ
หามึงบ่มากูฮดแต่พักกันแหละ
ถ้าแต่กู บ่มาแล้วกูอ่านว่ามันลุกมันจมเสียน้ำมัน เสียน้ำมันน้ำเมือกกูเนาะอย่าเอามาที่
ว่าแม่เราบ่คนบักถั่วนะ
มันเด็ด
เฮาโฮดมื้อวานนี่
อีทีนึง
มักถั่วได้มึงฮดกระพองบ่
เฮาโฮดกับบักไก่
เออเปียกเปียเมื่อให้บ่ไก่
เปียก ขาหักลงไปโหลดกับบ่ได้มันหนาว โทรหอเทียงขาหักมันว่าอีลอยเห็ดมันว่า เพราะมันเปียกบ่ส่งบ่เสือ
ไผบ่เฮ็ดก็แม่นโทษใส่ผู้นั้นแล้วนะคันไผบ่เฮ็ดนะ
อีพอพี่ทูมาบอกฟังมึงสิไปหรือบ่ไป
อืม
หรอ
มันจากลิ้นหน้า เหมาะ
หนาวๆเห็นเนาะค่ำบ่แห้ง จากมันกินข้าวกับหยังดอก เจ็ดสวยเพนง่ายเลย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
เลือกกินอย่างนั้นแหละจากยามได้แล้วสิอิ่มพี่
ทานข้าวโพด
ถ้ามันกินน่ะเจอมันจะอิ่มมันเลือกเหมือนแล้ว
น้องเอ้ย
ทานข้าวโพดกับแกงเขียด
กินอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงอันนั่งเมื่อแต่นั่งถ่าเก็บผ้าขาวเพิ่นกินหมู่น่ะไปฮอดใจแล้วยังแต่เพิ่นนั่นแหละนั่งเขี่ยอยู่
บ่มี
คนอื่นน่ะเขาพากินข้าวไปเนี่ย
กัน กันกันต้มปลาขอต้มกบก็เผื่อจะไปใบกินหัวมันบ่
ปบซกปบเสือบ่ได้ดอกแนวนี้นะ
สุกๆเสือบ่ได้
หิวตาย ผูกไปแล้วสู้ผูกโรงเรียนผูก
ลาบปลาเมื่อวานนี่แซ่บเลยเฮ้ย
แซ่บเฮ้ยเอ้ยกูจนบ่อยากกินข้าวแลงเฮ้ยกูอิ่มแห้ง
เอ้า เอ้าเน่ามึงกูลืมไปว่ามึงได้มากินนำ
จนอิ่มแห้งอีหลีจนบ่อยากกินข้าวแลงเมื่อคืนนี่ไปจำหมกเขียดซื่อๆ
อืม เมื่อคืนนี่ก็กินอีก
ปาน ไปตึกน้องอันห้วยม่วง
อืมลาบปลานวลจันทร์สี่โต
อืม
มื้อแลงได้จะให้อีดำลาบมาอีก
ปลานวลจันทร์มันแซ่บไหม
เองก็ซื้อโลหนึ่ง50,000
มันแซ่บได้เฮา
มื้อแลงจะให้อีดำลาบ
ลาบสุด
ลาบเหนียวน้ำแซ่บเนาะ
อันบ้านเขาน่ะด่างละ
อู้ละเลยมาก
มึงอยากมึงถาเอาเด้อ
50,000 บ้านอื่นน่ะด่างละแสน
ถากินเด้อ
กูกินบ่ได้
แล้วแดก
หืม
ๆ
กูบอกอยู่ว่าเจดำ อย่ากินอะไรเด้อพักนะกินเฮ็ดนะแม่กินอาหารมันขบหาหมู่ คุณพี่ซื้อเฮ็ดน้ำแน่อย่าซื้อแต่พักกูว่า
<laughs> อิ๊ว <laughs>
เพิ่นซื้อหยังให้ก็กินเฮ้ย
เออกินเมิด
เราจะเพิ่นมีน้ำใจ
บ่ได้กินเป็ดกับไก่แต่เฮิงเลยได้นี่คืออยากเลยนะนี่
อยากจะได้เนาะ
ลาบเออ โอ้ยโหลดไผว่าซื้อให้ว่านนี่เอามาขี่เลย
ซื้อผักให้ก็กินผัก
อืมซื้องัวให้ก็กินงัว
อืม
โอ้ยขี้ฝุ่น
พูดแห้งเนาะ
กินหรอก
อืม
กินมาได้ง่วง
มันเป็นผืนแห้งแล้วนะ อาจจะเทคอนกรีตไปเลยนะ
เมื่อแม่ขี้ฝุ่นเนี่ยมันขึ้นได้เลยมันขึ้นมา
หนาวมึงเอ้ย
อ่ะ
หารอเก็บ
เชิญห้านจังจะเทคอนกรีตไปเลยซะ
หนาวมึงเอ้ย เธอมึงเท่คอนกี่ซะมึงมันบ่ไปตาอยู่
เก็บขาทาง
เอาสิมาเทซอยดอกเอาหมอยจ้า
ได้นี่นะ มึงดูพี่น้องขี้ฝุ่นนะบ่
บ่แล้วเทแต่ผู้แล้วลงมาผู้ตะหนาเฮือนผู้
เฮ้ยแล้วมื้อนี้ได้เฮ้ยทางตอนนั้นน่ะ หากะเก็บเงินถึงๆ
ทางหยังทางไปขึ้นกับพระ
อืม บ่เฮ้ยเขาเจ้าเอาอันมาทิ้งลงน้ำบ่
มีแต่มาหินนักว่ะ
แต่ว่า
เบิ่งมันคือแซ่บคือนัวแท้กูสิซิม
ตอนแรกเลยว่าสิเฮ็ดธรรมดาแล้วบัดทีนี้เงินนั่นเขาบริจาคหลายก็เลยว่าสิเฮ็ด
เอ้ยมันพาด หมูบ่นี่น่ะ
มังหิน
ดี
แล้วแล้วในไซมังหินในไซเมื่อวานยังเป็นฝุ่นไงกุ้มกุ้ม
เฮ้ย ทางไหนอัน
อืม
บริจาค
เขาพอกินอยู่ได้
อาเสียเฮียผู้ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่น
อันนี้เจ้ย
โอ
อืม้
2,000 3,000เอง
ย เฮ้ยอุ้ยมีการยังถ่ายคลิป
อย่าเพิ่งว่าเฮ้ยกูถ่ายคลิปก่อน
เขาเจ้าเฮ็ดแต่พุ่นมาเทมังหินน่ะตั้งแต่ทำพระมา
บ่ อืม
หัดบ่หัวมันฮอดใส่แล้ว
ไงกุ้มกุ้ม
สิจอดนั่นส่งการ์ตูนมื้อนี้
แถววัดอันโชกตั้งตูนน่ะ
เทบางหินน่ะ
เมื่อวานนี่นะ
แล้วเขาจะเอาหินมากบได้แคทเขาจะเอาหินมากบแล้วเขาจะหดน้ำ
เขาจะบอกให้มันง่ายดอก อืม เอาบางทีลงแล้วกันมันก็อยู่แล้ว
เขาก็หดน้ำ
ทางน่ะมันผ่านนั่นเที่ยงหน้าหยามึงบ่ไกลๆบ่
บ่ได้ผ่าน
มันไปจากไหนเนาะมัน
ไกล
มันไปพี่เฮ้ย
ใกล้
อยู่พี่
เอ อ
นมนม
สมมุติว่าสุไปพี่แล้วมันบ่ลงห้องนะบัดนี้มันลัดขึ้นมาพี่เทิงพี่
กูกับบริจาคซอยไปเมื่อนั้นนะ
มันถึงหน้าบักเบาพี่
กูกับบริจาคซอยไปเงิน20 บาท
อืม
ไอ้นม
เออเออเซะ
เอาสักค่าเขาลง
กูกับ 20 บาทคือกันเฮ้ยสาธุ
ซอยยัง20 บาทนะซุ
โอ้โห เฮาบ่ได้
ใส่ซองเด้
ค่าทองอันค่าทางนี่แล้ว
อืม
เขาเจ้าเฮ็ดซองไปแต่ละบ้านเลย
คือใส่น้อยใส่ดีแต่20 บาท บ่เฮ้ย บ่หลายก็จัก20,000ก็ใครอยู่20
เอา
บาท
เอา
มันสิซื้อหยังได้เงิน20 บาท
เอา
กูผู้ถูกกูก็ยังสิใช้เงิน500พู้น
ได้หินปิดหนึ่ง
เอาแล้วก็บ้านมึงอะนะ
อืมบ้านมึง
<laughs> เขาเก็บมันอะไรก็ได้
อืม
บอกเข้าใจซองไปเบิดแต่ละบ้านเลย
เหลือ20 บาทว่ะ
แต่ละหมู่บ้าน
เขาโอ้ยได้หลายเนาะเนาะเขาใส่ซองแต่ละหมู่บ้านนะเด้
น่ะลายอยู่ดอกลองบ้านเฮานี่นวัดนะก็ได้
ผู้ใส่หน่อยใส่หลาย ซองมันเฮาในวัดก็เต็มกำพะบัน
เฮ้ย ปีหน้า
5,000
ปั่น
เลย
10,000
ปีหน้าเลยเขาสิเฮ็ดลัดมาแล้วบ่
<coughs> ใส่ครัวน่ะ
อืม
เขาเสร็จทางผ่าน
แล้วสิเฮ็ดครัวใหม่บ่
มาบรรณบอก
อืม
เขาเสร็จทางตรง
เขาสิเฮ็ดครัวมันเละครัวใหม่
เฮ็ดทางใหญ่
รถเส้นนี่ยังว่าบอกไกลไปได้หรือเปล่า
มันสิไกลไปไดเด้อน้อย
เนาะ
มันบ่ไกล
เนาะ บ่ไกลได
บ่ได้ไกลคืออันนี้
มันเจาะๆหนึ่ง ไปใส่พี่ภาษาบ่ได้บ่เขาสิเฮ็ดไปหา
พันหมูใส่กระโปด
ผ่านหน้าข่อย
ปานไหนแม่ปานำอันนั้นไม่อีก
ลาบปลา
ไปนำมาน้องเลย
ผ่านหน้ายายรวยผ่านหน้านั่นแหละ
อันยัง
โรงเรียน
ย่านไปตัดหน้ายายรวยอยู่
อันนั้นเฮ้ยแกงเขียด
ไปว่าสิไปบ้าน
นะฮะเขาสิตัดมาทางพี่ไหน
อันนั้นหมกเขียดเจดำ
อีพิมพ์ว่า ไปขี่มักเด้อเอ้า
ตรงทั้งภาษาทั้งนี้ไป
ได้ยินเขาว่าอยู่
เขียดปะทะเขียด
มกเขียดเค็ม
มาเอาไป
เข้มติมึง
นั่นน่ะ
กูกินคือว่าบ่ได้เข้ม
มึงกินบัง
บ่ดำ มึงเขาล้นบ่ทั่วติเฮ้ย
แหล้วกูเขาลง
เอ้า
อืม
ทั่ว
ก็พ่อบักแทกคุยวาบคุยวาบบ่เห็นมันว่าแนวใดซะน่ะ
เฮ้ยเกลือมันบ่เปื่อยบ่
เออ
เฮาบ่ได้ใส่เกลือเฮาใส่แต่ปลาแดก
กับบ่อปลาไก่นะเอาน้ำปลามาใส่อีกก็ยังวะน่ะ
น่ะ โอ้ยถือหมกเข้มบ่จักเลย
ยันมุกสุดท้ายบ่จัก
เค็มทุกดอกแล้วบอกว่าแซ่บ
มุกอยู่ก้นมันไปจัก
บ่เข้ม
อืม
ไอ้ฮิปเจ้าของ
เอ็งก็สะลาวแต่ก็ซ้ำเฮ้ย
ไอ้ฮิปคารวะเขาซะ
อืม
เฮ้ยบ่เข้ม
ต่อยชูชีวาอยู่ดอกบ่
อื
งาวมึง
มกูคอคาราบาสุดซู
อืม
บ่บางเทื่อเขาเฮ็ดกินเขาว่ามันบ่ได้เค็มมันยังว่าเค็ม
แล้วก็
อืม
อืม
มันโพดวันนี้ได้ซู
บ่แม่นลาวบ่ได้กินตะหึงเลย
ปากมันน่ะ ปากมันบ่ได้กินแต่หึง
ไอ้ฮิปจะบ่ได้กินเผ็ดกินเค็มตะหึง
อืม
อืม บ่ได้เค็มพอดีกิน
ตวน
อืม
มึงบาทนี่
ตวนมึงซิมบัดนี่ตวนอะ
เออแล้วก็แล้วบ่เค็ม
ซิมสิละลายมาจากสิฮู้
อืม
บ่เค็มแล้วอ่ะ
มันสิเข้มหายังแซ่บเลย
นาน
นั่น
มีแต่มึงผู้เดียวว่าเค็ม
มึงได้จังหวะเข้มบ่
เอา
กูยอมสู้เด้อ
เขาย่างขึ้นมาแล้วเพิ่นว่าลืมว่าสู่อีดำพังหมกเขียดมันน่ะ
สู้
มันละ
เอา
พี่น้อง
กลมกล่อม
เฮาแล้วว่าพ่อปลา
ไผก็
อืม
ไก่น่ะยังเอาน้ำปลามาตื้ม
กูยอมสู้
บ่ได้เค็มจักดีพอดีกิน
อืม
คันคือมือน่ะจ้างมันโมกเขียดอีโมกูน่ะผัดจ้างผัดสมๆ
จามบ่แซ่บมันสมตัวนั้นน่ะตัวนี้แซ่บ
อันนั้นน่ะมันสุกมะขามมันมีมัก
เอาเป็นได้
อืม
เลน
บัดนี้
เค็มก็ยังว่าเค็มหากิน
อืม
อืม
<laughs>
คืนจนบ่ลงบ่บาดคอเจ้า
คนน่ะ
เอ๊ะก็มาจับมื้อเช้ามันก็บ่ได้เค็มนะเฮ้ย
สิเข้มมาใส่เด้
หากว่าเพื่อนเอาออกมากินเมื่อคืนนี่นะผู้ละมุกละมุกนั่น
มันนัวมันนัวเฮ้ย
อันพอปลาไก่นะเอาน้ำปลาลงอีก
เค็มเค็ม
สู้นะเสีย
ก็ยังเค็มคือเก่า
สู้มาแต่หน้าพ่องนะ สู้เวยเอากล่องกระดาษลงมาเมียนเด้อเป็นปลาแหละ มื้อแรกนะเฮาก็พากันนุนก็หดมังมูน้อยนะ
มากระโพดบ่ได้โหดบ่
มันก็โพดพี่อ้ายมึงว่ามันยังเป็นน้ำเป็ดอยู่จักสองสามมื้อก่อน ลองดูใส่จะเต็มมื้อน่ะ
รูปแล้วบังโมเฮานะหมดที่ดินกินพอ4-50หน่วยพอ
ป้า ว่าบ่ลุกบ่แห้ง สิได้ตื้อมาอยู่ดอกว่ะ
ไปปีนบางโลดหมากที่มันสีเหลืองๆนะแม่นเบิดอันที่เราเห็นเหลืองๆน่ะ
มียซ้อนกับโดยคือยังเฮ็ด
เฉพาะมันจังเหลือง
มันเหลืองหมากเหลืองจริงพิงจริงพิงอยู่นะ
ออกมา
เฮาบ่ได้ปีมันจักเทื่อมีแต่
ไป
อืม
โหดกับโหด
เออ มีแต่หน่วยห้าหัวห้าหัวเนี่ยมันเก็บขึ้นมาหั่นน่ะ ในรางตู้แส่นะครับผ่าซองหน่วยค่ะ เสียดายเด้ ไปโหดทางอะก็โอ้ยน้ำปะน้ำเหี่ยวเว้ย
เพิ่นเห็น น้ำคือออกคอยจะอยู่
น้ำมันน้ำแข็ง
น้ำโซลาร์เซลล์
พอเย็นแยด
มันบ่คือน้ำใดครับ
มันสิเปียกหยังอันนั้น
คือน้ำใด ว้า
มาใช้โหลดหล่านะ
จะเปียก
มาเก็บ
อืม คำมาบ่ได้ไปเฮือนเฮ้ยจักมื้อเองสิไปส่วนตัวเบิ่งแซงนะเฮ้ยตัวเห็นแล้วตัวโทรหาเองแหน่
ไปโรงเรียนบ่ลูก
<laughs> เองอยากเบิ่ง
ไปมือแรง
เองอยากเบิ่งว่าหยังดอก
คือกัน
คมเฮงเต็งเต็กอีลอย
สิไปส่วนอีดำไปเบิ่ง
เฮ้ยมันบอกออกคู่มือดอก
ตะกี้น่ะบ่ได้สังเกตนะฮะก็สิมา
เอามาออกหมดแล้ว
เออ
สังเกตช่องมือนี่เมื่อคืนนี่ก็เห็น
อืม อืม
แนมแต่เฮือนไปนี่ก็เห็น
แสงมันสี แสงมันสีแดงๆที่พี่บ่
มันบ่ได้แดงมันสีขาวออกฟ้า
โอ
มาห้าม้สิปีน้ำมัน
ยมันเป็นอันนั้นแล้ว
ๆแล้วมันสูงกว่าสิเห็นนะแนมไกลๆก็สูงมันก็เห็นผุดแต่ปลายไม้พุ่นวูดไปวูดมาอยู่
ร้อยติ๊บข่าวขับไปไว้ร้อย
ปกตินะมันสิมีถุงมือแต่บ่ได้สังเกต
มาติ๊บข่าวขับไปไว้น้ำปลาดำนี่ มาใช้ติ๊บข่าวนะ
ทั้งก็สิเริ่มเห็นมือก่อนนะเขาไปเยื้องบักอุ่นมาสู่ไปเยื้องก็สิมาวัดไซ
อืม
พออีเมยก็ไปสี่คนลงไปทางน้องอ่ะ
อืม
กินแล้วอันโน
เมื่อนั้นนะมันอยู่ในเขากกคลีนทางหน้าเหือกเขาพี่
เอาไปโลด
อ่า
ทางเทิงพายอีมอนขึ้นมาเด้
เออ
อืมแต่
โอ้
แล้วเห็นอยู่หัน
แต่กกกะลี่
กูจะให้มันลากใส่ซึ่งมาให้สู้เบิ่งเลยเนาะ
แล้วพอเขาไล่ ตามไปแล้วมันเลยไปหน้าตาเพลินพุ่นแล้วก็หายไปเลยมันวูบไปเลย
เออ
แล้วเมื่อคืนนี่มันมาทางเทียงอันตาเตี้ยเมื่อคืนเห็นทางนี้
กูจะให้มันห่อยใส่มาให้สู้เบิ่ง
เนาะเฮ้ย
คนคนเดียวกันเลยนี่คือ มันหล่อจริง
เอาสุกไข่สนั่นเบิ่ง
อืม
เมื่อคืนนี่ก็พากันลุมออกไปช่องบดทุกคนอันออกไปอันเบิ่งอยู่ที่หน้าเด้
ไปสูบน้
อ้าวอีเมทิลี่ทิลี่ลงมายังเทิง
ไปสูบน้ำเจ็ดวัดเก้าวัด
อืม
เห็นใส่กัน
<coughs> กูผัดบ่อเด้อเฮ้ย กูก็เห็นจำๆนี่แหละเห็น
โอ้ยอันนี้มันแซงพี่ปอบอันนี้มันกระสือ
ในวัดนั่นเด้ หึ ไอ้มันก็ซื้อบ่
มันก็ซื้อก็สิไล่ไปเลย
เฮาก็เห็น
ฮะ
แจก
เห็นอยู่ไส
เห็นอยู่นะ
เห็นแต่เฮิงแล้ว
วางเฮ็ดเฮือนที่
เออ
สิไปนอน
เห็นอยู่หน้าทางของหมูแม่มันนี่พุ
มา
เออ
อยู่ต่ำๆนี่แหละ
ยังมาแล้วบอกของมูน่ะ
อยู่ในขี้ดิน
ยัง ยังเกาะโอ้ย
ทำงานให้บักดีแท็กอยู่บอกบักเป้นะ
เป็นยังไง
เขาว่าเขารับมาคน มาสองคนมันไปกับบักดีลัน
อืม ถามเบิ่งให้ อยู่แถวใดเกาะ
เขาได้เงินไป
อยู่แถวใดเกาะ
450เลยเป้นะ
ไปเมียนสิไปหาเมียนยัง
โอ้ยใกล้ๆนี่พระเขาอี ขอแก่นนี่พระเขาอีกันหาลงไปนี่
ถามเบิ่ง
อ๋อ
ไผเกาะขี่รถลงมาพะโง่ขึ้น
แม่ยังตื่นมา
เก็บโจ๊กกันสิไปหาเมียน
ถามน้ำเสียวแววมันว่ามื้อแรงมันจะสิถาม
อืมเอาพี่น้องเก็บภาพไว้จำนี้เตรียมสิออกงานกัน
มาไว้ โอ้ยเมียนบ่ให้ไปเด้อ
เตรียมร้านสีเขียววุ่นๆ
เฮ้ยโตสิไปใส่นี่นะ
อืม
บ่บะ